ขณะที่บรรยากาศการเดินทางเริ่มมีการชัตดาวน์และก็ควบคุมรถโดยสารสาธารณะให้บริการก็น้อยลงนะคะ รวมไปถึงรถไฟที่จะวิ่งลงสู่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มีการประกาศหยุดวิ่งเหลือเพียงแค่รถไฟที่วิ่งเส้นทางหาดใหญ่กับกรุงเทพเท่านั้นนะคะที่ยังคงเปิดให้บริการ แต่ก็เหลือเพียงแค่ 1-2 ขบวนต่อวันเท่านั้นค่ะ โดยที่จังหวัดสงขลาวันนี้ได้มีการชัตดาวน์นะคะเรื่องของระบบการขนส่ง เพื่อควบคุมและก็จำกัดการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะทุกประเภท และเกือบทุกเส้นทางนะคะก็มีการหยุดแบบไม่มีกำหนดเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยเฉพาะรถไฟนอกเหนือจากเส้นทาง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่หยุดเดินรถทุกขบวนมาตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ซึ่งก็มีการประกาศหยุดเดินรถนะคะตั้งแต่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ลงไป 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ล่าสุดในวันนี้ในส่วนของการเดินรถไฟสายใต้เส้นทางหาดใหญ่กรุงเทพค่ะ เปิดเดินรถเพียงแค่ 2 ขบวนเท่านั้นนะคะก็คือขบวน 38 และก็ขบวนที่ 32 ส่วนเส้นทางกรุงเทพหาดใหญ่ก็มีเพียงแค่ 2 ขบวน คือขบวน 37 และขบวน 31 ส่วนในวันพรุ่งนี้เส้นทางไปกลับหาดใหญ่กรุงเทพจะเหลือเพียงขบวนเดียวค่ะ คือขบวน 38 เช่นเดียวกับขบวนกรุงเทพหาดใหญ่ก็จะเหลือเพียงขบวนเดียวเช่นเดียวกัน ก็คือขบวน 37 เท่านั้น ส่วนขบวนรถท้องถิ่นยังให้บริการตามปกติทุกขบวน ยกเว้นนะคะเส้นทางที่จะวิ่งลงไป 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังคงประกาศหยุดเดินรถต่อ ทั้งนี้ผู้ที่จะเดินทางด้วยรถไฟนะคะก็สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่หมายเลข 1690 เพราะแต่ละวันก็จะมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางนะคะแล้วก็ขบวนแตกต่างกันไป และผู้ที่จะจองตั๋วล่วงหน้าก็สามารถขอคืนเงินสดได้เต็มจำนวนนะคะที่การรถไฟด้วย ขณะเดียวกันบรรยากาศที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่วันนี้ก็เงียบเหงาอย่างหนักค่ะหลังจากที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยนายเจริญลักษณะสุโนสุรางอายุ 62 ปี โชเฟอร์รถตุ๊กๆบริเวณหน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่ ซึ่งยึดอาชีพขับรถตุ๊กๆมานานกว่า 30 ปี เล่าให้ฟังว่านี่เป็นครั้งแรกค่ะ ที่สถานีรถไฟหาดใหญ่เงียบเหงามากที่สุด ซึ่งก็เกิดให้ความเดือดร้อนกับบุคคลต่างๆกันทั่วหน้าเรียกว่าต้องกินบุญเก่า แต่ก็เข้าใจสถานการณ์ค่ะ แล้วก็ขอให้กำลังใจกับทุกคนผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยกัน เช่นเดียวกับที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่แห่งที่ 2 หรือคิวรถตู้ตลาดเกษตรหาดใหญ่ในค่ะ ในวันนี้ก็มีรถตู้หยุดวิ่งเพิ่มในหลายเส้นทางทั้งสุราษฎร์ธานี สตูล ปากบารา รวมถึงภูเก็ตที่หยุดวิ่งมาตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม ส่วนที่ยังเปิดให้บริการก็มีเช่นเส้นทางกระบี่ นครศรีธรรมราช และก็พัทลุง แต่ก็มีรถจำกัดนะคะ ผู้โดยสารต้องมาสอบถามข้อมูลที่สถานีขนส่ง หากต้องเดินทางในแต่ละวัน แต่ก็มีการขอความร่วมมือว่าถ้าใครไม่มีความจำเป็นในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้งดเว้นการเดินทางระหว่างจังหวัดไปก่อนค่ะ